เขาต้องการวางยาพิษคนรักของภรรยา นี่น่าจะสิคะ เอ่อเราควรช่วยเขาไหมอ่ะเออเขาต้องการวางยาพิษ ภรรยาเพราะคนรักของภรรยาเพราะ ลุงลุงโดน เอ็น ที อาร์ เหรอ ลุงโดน เอ็น ที อาร์ เหรอ ลุง สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ เออค่อยๆคุยกันเนี่ยลุงแบบ โดน เอ็น ที อาร์ มาแล้วก็แบบ เออ เนี่ยลุงลุงต้องใช้อันนี้ไป แบบดีดใส่แบบคนรักของภรรยา <laughs> ลุงต้องใช้ยาอันเนี้ยเออไปวางไป ไปไปไปวางแบบเออคนรักภรรยาเออ เราวางเราฆ่าเขาให้ตายอะมันไม่เจ็บใจหรอกลุง <laughs> ฆ่าเขาให้ตายอะมันไม่เจ็บใจหรอกเออ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <coughs> นี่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  นี่ต้องอันนี้ วางยาพิษไปทำไม เราจะวางยาพิษเข้าไปทำไมเออ เราเปลี่ยนจาก ผัวใหม่เมียเรามาเป็นเมียใหม่เราแทน แก้แค้นแบบเนี้ยมันสะใจกว่านะ <laughs> ต้องทำแบบนี้มันสะใจกว่านะพ่อหนุ่มเออ รู้ไหมอ่ะการวางยาแล้วทำให้ชู้อ่ะมันตายไปอ่ะ มันเจ็บน้อยกว่านะมันทำให้ภรรยาเราเจ็บใจเสียใจน้อยกว่าทำให้ชู้คนนั้นน่ะกลายมาเป็นของเรา <laughs> เอาจริงจริงว่าล่ะแบบ อ่าแบบเขาตายไปง่ายๆอย่างเงี้ยแบบเอ้ยภรรยาเราแบบอุ้ย อุ้ยชูคนนี้ฉันตายแล้วไม่เป็นไรฉันหาใหม่ได้ แต่นะแต่ถ้าทำถ้าเราทำให้ชู้ของภรรยากลายไปเป็นภรรยาของเราอีกคน ภรรยาก็จะแบบ ไม่นะ ผัวเราเมียเมียผัว ผัวเราเมียผัว